ไปยัง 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 ไปยัง
นี่สาวแหล่เฮาสิมาถ่ายคลิปอยู่หม่องนี้ล่ะ เจ้ายืนอยู่นี่เด้อ ข่อยไปยืนหม่องนี้ เอ้า นี่เป็นหน่อไม้หยังเนี่ย
เนี่ย
เออ
หน่อไร่
ฮะ
หน่อไร่ จะบ่จักติ
หน่อไร่
เออ เอ้า ไปยัง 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 อยู่เล่นเฮ็ดหยัง
เอ้า เจ้าบอกว่าหน่อไร่เนาะ
เอ้า หน่อไผ่ไม้ หน่อไผ่ไม้ไร่แหม
หยังก่อ
หน่อไผ่ หน่อไม้ไผ่ไร่
หน่อไม้ไผ่ไร่
จะเล่นเฮ็ดหยัง
เอ้า พระเจ้าบอกว่าหน่อไร่ หน่อไร่
โอ้ย ข่อยละเมื่อย
หน่อไม้ไผ่ไร่
เออ
ทีหลังเจ้าก็บอกว่าหน่อไม้ไผ่ไร่ ตอนนี้เจ้าว่าหน่อไร่ หน่อไร่
เอาก็เว้าสั้นๆ
โอ้ย
เป็นได้บัด
เมื่อยด้วย โอ้ย หน่อไม้ไผ่ไร่ หน่อไร่
เออ
เจ้า